สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 6 กันยายน 2565 ศูนย์วิจัยพลังงานและอากาศบริสุทธิ์หรือว่า CREA ซึ่งเป็นองค์กรวิชาการในฟินแลนด์ออกมาระบุนะครับว่ารัสเซียได้ส่งออกพลังงานในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้หลังจากที่ได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนไปแล้วคิดเป็นมูลค่า 158,000 ล้านยูโรหรือว่าราวๆ 5.66 ล้านล้านบาทนะครับโดยกว่าครึ่งหนึ่งเป็นการส่งออกไปยังยุโรปเนื่องจากว่าสหภาพยุโรปหรือว่า EU เป็นผู้นำเข้าเชื้อเพลิงฟอสซิลรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียทั้งที่มีการดำเนินการมาตรการการคว่ำบาตรตอบโต้รัสเซียในการทำสงครามที่เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน รายงานของ CREA ประเมินว่าในช่วง 6 เดือนหลังสงครามยูเครนเริ่มต้นขึ้นสหภาพยุโรปเป็นผู้นำเข้าเชื้อเพลิงฟอสซิลจากรัสเซียรายใหญ่ที่สุดมีมูลค่า 85,100 ล้านยูโรตามด้วยจีนมูลค่า 34,900 ล้านยูโรและทูเคีย 17,000 ขออภัย 1,700 ล้านยูโร CREA ระบุว่าราคาเชื้อเพลิงฟอสซิลที่พุ่งสูงขึ้นนั่นหมายความว่ารายได้ในปัจจุบันของรัสเซียนั้นสูงกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแม้ในปีนี้จะมีปริมาณการส่งออกเชื้อเพลิงลดลงก็ตามและว่าการส่งออกเชื้อเพลิงฟอสซิลมีส่วนสนับสนุนงบประมาณของรัฐบาลกลางรัสเซียราวๆ 43,000 ล้านยูโรนับตั้งแต่เริ่มการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนซึ่งถือเป็นเงินสนับสนุนในการ ทำสงครามได้เป็นอย่างดีนะครับในขณะที่ความเคลื่อนไหวเนี่ยครับในส่วนของกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันและก็ชาติพันธมิตรอย่างโอเปกพลัสก็ตัดสินใจปรับลดการกำลังการผลิตในรอบกว่า 1 ปีเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา ภายใต้ความพยายามที่จะพยุงราคาน้ำมันที่ปรับลดลงท่ามกลางความวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจที่กำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยโอเปกพลัสเนี่ยได้ปรับลดกำลังการผลิตลงวันละ 100,000 บาร์เรลต่อวันในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งคิดเป็นสัดส่วนเพียง 0.1% เท่านั้นของอุปสงค์ทั่วโลกพร้อมทั้งเห็นชอบให้ซาอุดิอาระเบียในฐานะผู้นำโอเปกสามารถเรียกประชุมพิเศษได้ทุกเมื่อหากว่าราคาน้ำมันนั้นยังคงมีความผันผวน โดยราคาน้ำมันดิบเบรนท์ทะเลเหนือลดลงจาก 120 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในเดือนมิถุนายนมาอยู่ที่ราวๆ 95 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปัจจุบันเนื่องจากความวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวขณะที่เศรษฐกิจของชาติตะวันตกนั้นอาจจะประสบภาวะถดถอยนะครับราคาน้ำมันโลกนั้นก็ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องจากการคาดการณ์ว่าอุปทานน้ำมันอาจจะเพิ่มขึ้นหากอิหร่านสามารถฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์กับชาติมหาอำนาจซึ่งจะทำให้น้ำมันดิบของอิหร่านสามารถกลับสู่ตลาดโลกได้อีกครั้งโดยคาดว่าอิหร่านน่าจะผลิตน้ำมันออกสู่ตลาดได้ราว 1 ล้านบาร์เรลต่อวันคิดเป็นสัดส่วน 1% ของอุปสงค์น้ำมันโลกนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับแม้ว่าชาติตะวันตกนั้นเนี่ยครับจะมีมาตรการในการคว่ำบาตรรัสเซียแต่ว่ารายได้ของรัสเซียนั้นก็ยังคงพุ่งและก็ตามรายงานนั้นก็จะเห็นว่ายุโรปเองนั่นแหละครับก็ยังเป็นผู้นำเข้าพลังงานรายใหญ่จากทางด้านรัสเซียครับ